ก่อนนะครับ ฝากแชร์นิดนึง ฝากแชร์นิดนึงเดี๋ยวก่อนเรียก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 องค์ก่อนเรียกองค์ก่อน เรียกองค์ก่อน เดี๋ยวจะมาเรียนในเรื่องของการส่วนที่สองกับส่วนที่สาม ง่ายๆองศานิดนึงไม่ต้องเยอะ เอากิฟติดที่น้องดิด้านหน้า องศานิดนึงส่วนสองส่วนสามคืออะไร ที่จะมาบอกกัน ฉะนั้นใครที่ดูอยู่ในเพจก็ฝากแชร์นิดนึง ใครที่ดูอยู่ในกลุ่มถ้ารู้สึกว่ามันน่าจะมีความรู้ ก็ลองแชร์กันด้วยก็ได้นะฮะไม่ว่ากัน คอมเมนต์มานิดนึงผมอาจารย์จะได้เห็นว่าเฮ้ยมีใครดูอยู่บ้าง หรือรายงานตัวมาก็ได้ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไร เป็นช่างมากี่ปีแล้ว หรือว่ายังเป็นนักเรียนอยู่หรือว่าอะไรยังไงก็ แนะนำตัวกันมานิดนึงสวัสดีครับคุณพิราวุฒิแท่นแก้ว อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มนะ ใครที่ดูอยู่ในเพจลูกศิษย์อาจารย์บางดาวหวัดดีฝากแชร์ด้วยและอย่าลืมไปรีวิวในในเพจให้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณต้อมแสนสุขนะฮะที่เข้ามารับชมของไทยสยามสวัสดีครับใครเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ถ้าใครที่ Facebook เป็นภาษาอังกฤษกรุณาแนะนำตัวมาหน่อยว่า กูชื่อนิวนิวครับอาจารย์ดาวครับอาจารย์ก็กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เนาะเอาแบบนี้ อยู่จังหวัดอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ บอกนิดนึงวันนี้เรามาเรียนซอยกัน
ประมาณนี้
ในความเป็นจริงบางคนบางคนซอยสั้นลากไซก็ไม่ค่อยเป็นนะ สวัสดีครับอาจารย์ดาวฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ด้วยคนที่อยู่ในกลุ่มนะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยและสอบถามกันได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ให้คนเข้ามาดูก่อนต้องเรียกแขกช่วงนี้ต้องเรียกแขกไม่เรียกไม่ได้ แชร์แล้วพ่ออาจารย์สวัสดีครับผมดีแล้วดีแล้วแชร์มา ไม่ที่เหตุผลในการไลฟ์ในเพจเพราะว่าจะได้เก็บไว้ดูในเพจไง ชื่อนิวครับอาจารย์หล่อๆอ่ะอยู่พัทยาครับเป็นช่างมาแล้วเกือบหนึ่งปีอ้าโอเคนิวหัวดอ อ่าโอเคนะ เดี๋ยวให้พี่ๆถือให้ เอาพี่หนึ่งถือเพจ พี่ของพี่มาถือพี่พี่มาถือกลุ่มมา พี่มาถือกลุ่ม โอเคอ่านด้วยแล้วกันได้อ่านไปไม่เป็นไรโอเค เรามาพูดถึงในเรื่องขององศาก่อนหลักการเอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะเห็นหน้าอาจารย์ไหมเห็นนะ เอาใหม่นะกลับไปใหม่ นี่คือเก้าสิบธรรมดา
ค่ะ
ศูนย์องศาเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคิดแค่นี้แบบง่ายง่าย ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ศูนย์องศาเก้าสิบครึ่งหนึ่งของมันคือ
สี่สิบ
สี่
สี่สิบ
ห้า
สิบห้า
ห้า
เก้าสิบ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบครึ่งหนึ่งคือ ห
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้า
นึ่งร้อยสามสิบห้าจำเอาไว้แค่นี้ง่ายๆ
สวัสดีค่ะแชร์แล้วนะคะ
สวัสดีครับผมนี่คือเก้าสิบ
ค่ะ
นี่คือสี่สิบห้า นี่คือศูนย์
ค่ะ
นี่คือหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่คือแปดเอ้ยนี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบคิดแค่นี้อ่ะโอเค
ร้อยแปดสิบ
คราวนี้นักเรียนเราจะมาซอยสั้นกัน ซอยสั้นเราใช้เทคนิคการทำงานของกรรไกรกับหวีซอยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เออถ้าลูกค้ามาสั่งช่างช่างครับเอาทรงซอยสั้นครับ คุณจะหยิบกรรไกรอะไรระหว่างกรรไกรตัดกับกรรไกรซอย
กรรไกรตัด
กรรไกรตัดครับ
เอาทำไมไม่หยิบกรรไกรซอยล่ะเพราะว่าลูกค้าสั่งทรงซอยสั้น
กรรไกรกรรไกรซอยมันจะความยาวมันจะยังอยู่
เออนี่แหละเรียนกับไทยสยามมันต้องอย่างนี้ ลูกค้ามาอีก สวัสดีครับ
ตัดผมครับ
ตัดผมครับ
นั่งรอข้างนอกตัดผมครับ
ผมจะขอสอนแป๊บหนึ่ง
เชิญฮะ
ตัดทรงอะไรเอ่ย
ตรงตรงเนี้ยเคยมาตัดกับอาจารย์ครั้งหนึ่งแล้ว
เอาเริ่มเดี๋ยวผมขอเออเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ตัด
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
พี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งตัดไหม
ได้ได้
เฮ้ยพี่พี่ตัดไหมอ่ะงั้นป้ามาถือให้ หรือว่าหรือว่าพี่จะไปตัดเอาไง
เออ
ลองเลย
หนูตัดก็ได้ค่ะอาจารย์
อ่าโอเคครับนั่นนั่นนั่นเก้านี้อะไรก็ได้ครับอ่าโอเคนะมาต่อกัน ตะกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะ พูดถึงเรื่องของลูกค้าสั่งซอยสั้น
อ่า ใช่ใช้กรรไกรอะไร
เรา เราจะใช้อะไรเป็นเอ่อช่างใหม่บางคนหยิบอย่างพี่เขาบอกว่าถ้าใช้กรรไกรฟันปลาซอยความยาวมันยังอยู่นี่คือถูกต้อง คุณจะต้องตัดให้เข้าทรงก่อนคือความยาวออกไปก่อนแล้วหลังจากนั้นซอยบางถูกต้องไหมนั่นแสดงว่ากรรไกรตัดก็คือหน้าที่ตัดกรรไกรซอยบางก็คือกรรไกรซอยบางถูกต้องไหมกรรไกรฟันปลานั่นเองแต่ถ้าลูกค้าสั่งทรงซอยสั้น เราไม่ได้หยิบกรรไกรซอยนะ แยกประเภทนะครับจำไว้นะอ่าโอเคคราวนี้ เรามาต่อกันในเรื่องของการซอยสั้นเราจะทำงานโดยการใช้เทคนิคส่วนที่สองของการทำงานว่าด้วยเรื่องของอะไรถ้าสั้น
ตึงไปไหมคะไม่ตึงนะ
สั้นตัด หลังหวี
อ่า
ยาวตัดหลังนิ้ว
ถ้าสั้นตัดหลังหวี ถ้าสั้นตัดหลังหวีนี่คือหลังหวีอยู่ใกล้ๆซูมได้นะ เราจะต้องให้เส้นผมมันมากองที่สันหวีแล้วเราก็ตัดเห็นไหมครับนักเรียน นี่คือในกรณีสั้นเนาะ
มันเช้าแต่ว่าพอดีจะไปงานก็เลย
ยกขึ้น
เลยเปลี่ยนเป็น
ยกขึ้นนี่คือการตัดที่เป็นหลังหวีแล้วถ้ายาว ซอยหลังนิ้วอ้าวคราวนี้ดู การซอยหลังนิ้วจำได้ไหมกลับไปใหม่นี่เท่าไหร่
เก้าสิบ
นี่เท่าไหร่
เก้าสิบสี่สิบห้า
นี่เท่าไหร่
ศูนย์
อ่ะโอเค นักเรียนช่อแรกดูนะครับ ถ้าอาจารย์ตัดดึงออกมาแล้วตัดเก้าสิบตรงนี้มันจะมีความยาวถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นเราจะเริ่มตัดกันที่ สี่สิบห้า ก่อนได้ไหมสี่สิบห้าวางอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัดอาจารย์มันวางนิ้วลำบากแบบนี้ เปลี่ยนเทคนิคการวางแบบนี้ได้ไหม ได้ไหม
ได้เป็นหน้ามือ
เหมือนกันนะ ได้นะ ได้เหมือนกันนะ โอเค
อ่าไม่ไม่ต้อง
ข้างบนเอาไว้ใช่ไหมพี่
ข้างบนเอาไว้
ข้างบนเอาไว้ ข้างๆเอาเอาไงครับ อ่าโอเคข้างนี้ใช่ไหมข้างบนก็ปล่อยไปแล้วที่เหลือก็ขึ้นทรงธรรมดาแต่ไม่ต้องสูงมากเนาะอ่าโอเคครับ อ่ากลับไปใหม่สี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าช่อเดียวกันเก้าสิบช่อเดียวกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเช็คผมลงมาปึ๊บทำแบบนี้ให้รอบศีรษะ
สี่สิบห้า ร้อยแปดสิบวิ่งผมเป็นเส้นเล็กลำบาก
วินนี่แบบว่าอยากไปจมลงจังค่ะยั่วๆค่ะ
ใครนะ ใครนะ
วินนี่วินนี่
ฮะ
เก้าสิบ
แอปแป๊บ
ใครนะ
แอป
แอป
หนูไปเอายาย้อมผมสีดำได้ไหมคะ
ไม่มีสีดำหมดลูก
สี่สิบห้า
เห็นไหมอ่ะบางทีอาจารย์มามาตัดเก้าสิบบ้างแล้วค่อยมาเป็นสี่สิบห้าบ้างใจจะอยู่ในช่อเดียวกันเข้าใจกันไหมอ่ะอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาร้อยร้อยสามห้า
สี่สิบห้า
ต่อมาอาจารย์มาเก้าสิบ
เก้าสิบ
ต่อไปอาจารย์ไปสี่ห้า
อ่าไล่ไล่ลงล่าง
แต่มันไล่ในช่อเดียวกันไหมในช่อเดียวกันนะแล้วก็ไล่เช็คดู
ชอบเดียวกัน แต่อันนี้เหมือนทวิกกี้ป่ะเพราะลักษณะแบบนี้
ทวิกกี้ซอยสั้นลองทิมการแต่งกระเลมอยู่ในจำพวกเดียวกันทั้งหมด
อ๋อการจับองศาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกันหมดครับอ่าดูชัดๆด้านนี้ด้านท้ายทอยบริเวณนี้เราจะหยิบจับนี้ลำบากเราลองอย่างนี้ได้ไหมเออเห็นไหม
หน้ามือ
อ่าเห็นปะเหมือนกันไหมนักเรียน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะอ่าโอเคนี่อ่าต่อไปมาเก้าสิบคำถามถามมา
พี่เอกได้ตัดผมแล้วดาว
อะไรนะอ๋อ
ดาวเสียว
ก็ไล่ต่อเห็นไหมล่ะก็ไล่ต่อเห็นไหมสี่ห้าไหม
สี่ห้าครับ
ช่อเดียวกันไปเก้าสิบช่อเดียวกันไปร้อยสามสิบห้าได้
เก้าสิบ สามห้า
ช่อเดียวกัน
ร้อยแปดสิบ
ไปร้อยแปดสิบไอ้ตรงร้อยแปดสิบเนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกันระหว่างส่วนบนกับส่วนที่สองตรงนี้เข้าใจความหมายไหม
อือฮึ
เออมีใครพอจะเข้าใจไหมในสิ่งที่ผมสอน
ห้าสิบ ห้า
ทำยังไงก็ได้ให้มันเชื่อมต่อกันไปได้เรื่อยๆ
อือฮึ อืม smooth ละ
ถามมาได้นะนักเรียนนะ
มีคำถามไหม
อะไรนะ ในกลุ่มไม่มีคนถามใช่ป่ะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ฮะ
ไม่มีอันเนี้ยอาจารย์
เออไม่มีมีแต่คนดูในกลุ่มส่วนมากจะเป็นคนดู
ใช่ใช่
เออ ไม่เป็นไรไม่มีคนถามไม่เป็นไร เพราะอาจารย์ต้องการเก็บเก็บเก็บเอาไว้เฉย อ่ะแล้วคราวนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดในกรณีที่อาจารย์บอกแล้วว่า ถ้าสั้นตัดหลังหวี เนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นสั้นใช่ไหม การยกหัวขึ้นหัวจะแข็งเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
อ่ะ
หวีไปด้านหน้าแล้วก็ตัดปลาย หวีไปด้านหลัง แล้วก็ ตัดปลาย
กรณีถ้าเป็นวิกกี้ก็คือแล้วแต่เราจะเปิดหูหรือไม่เปิดหูใช่ไหมครับ
ใช่ เปิดหูหรือไม่เปิดหู
หมายความว่า เฉียงแล้วปิด
เราเราตัดตามทรงหรือว่าเราตัดตามลูกค้าล่ะ
ปิดหูไปเลย เอาตามลูกค้าครับ แล้วแต่ลูกค้า
ลูกค้า
request
ลูกใช่ถูกต้องไหมล่ะฉันจะเปิดหูหรือไม่เปิดอยู่ที่ตัวลูกค้า
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ตัดเปิดหูเลยนะ นักเรียนก็จะไปเปิดหูเลยนะ
อือฮึ
ฉะนั้นเวลา สอนเวลาสอนเนี่ยสอนให้เป็นมาตรฐาน สั้นยาวลูกค้าเป็นคนกำหนดจำไว้นะ ไม่ใช่ว่า ฉันจะเป็นคนกำหนดอย่างเดียวไม่ใช่ต้องลูกค้าเป็นคนกำหนด ซึ่งทรงเดียวกับยายไหมที่อาจารย์เคยตัดไปวันนั้นอะ
ทรงเดียวกันเดียวกัน
ทรงเดียวกันถูกต้องไหมล่ะแต่แตกต่างกันที่
ความยาว
ความยาวแตกต่างกันที่สีแตกต่างกันที่วัย เข้าใจไหมเออแค่นั้นเอง
ลูกค้าโอเคผมก็โอเคครับ
มอง อ่าใช่ แต่ก่อนก่อนที่จะให้ลูกค้าโอเค คนเป็นช่างออกแบบดีไซน์ก็ต้องมีการแนะนำก่อน แนะนำเพื่อให้เกิดสิ่งที่มันดีเกิดขึ้น ถ้าลูกค้าเชื่อเราในสิ่งที่เราแนะนำนั่นแสดงว่าเราเป็นช่างที่มีคุณภาพแล้ว
อืม
แต่ว่าจะต้องตัดออกมาได้ตามตามตามที่เราแนะนำนะ เหมือนเดิมหวีไป
มีด้านหน้าฮะ
หวีไปด้านหน้า
อืม
แล้วก็ตัดด้วยปลายกรรไกรไม่ง้างแบบนี้นะ
ใช้ปลายเล็ม
เช็ดแล้วโค้งตามตาม ตามลูกแก้วตามขมับของลูกค้า แล้วก็หวีเช็ดกลับมาด้านหลัง ใช้ปลายกรรไกร โฟกัสที่ปลายกรรไกร เคลียร์ไม้หมด หูเนี่ยพับเก็บได้ตลอดเวลา
สามสิบเอ็ด
อ่าโอเคคราวนี้ดูด้านหลัง
เองครับ ไทย
ถามว่า อย่างนี้เรียกว่าทวิกกี้ได้ไหม ก็ได้
ได้
ลากไซได้ไหม ก็ได้
ได้
อยู่ในตระกูลเดียวกันจำไว้
อ่ะ
ลองลองนักเรียนลองไปพิจารณาดูนะว่าจริงไหมที่อาจารย์ชอบพูดคำว่ามันตระกูลเดียวกัน
ใช่เพราะว่ามันลักษณะการตัดที่มัน
ใช่มันเหมือนกันหมดนะฉันไม่ต้องไปคิดเยอะ
เหมือนกัน
แยกประเภทก่อนเลย แบบนี้บ๊อบ แบบนี้ลากไซ อย่างนี้ซอยสั้น แยกไปเลย แล้วเราก็จะไม่งง อ่ะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้มันมีความยาวเกิดขึ้นถูกต้องไหมล่ะ เราใช้เทคนิคการซอยสั้น
ครับ
ซอยสั้นก็คือถามว่าสั้นกว่านี้ได้ไหม ก็ได้ ถ้าสั้นกว่านี้ก็ทำตาม ตามที่เรียน สี่สิบห้า เก้าสิบ อะไรก็ว่าไป
อืม
ก็คือสั้น อ่ะ คราวนี้เราจะมาตัดส่วนที่สามแล้ว
สามสิบสาม
ตรงนี้แหละเราจะต้องเอาอะไรมาเชื่อมกับอะไร
สามกับสอง
สามกับสองเชื่อมต่อกันก็โดยการที่เราใช้ สี่สิบห้าองศาเชื่อมไหม
ครับ
นักเรียนดูใกล้ๆดูผมด้านบนใกล้ๆเลย นี่คือนี่คือส่วนที่สามที่เรายังไม่ได้ตัดนะ เรายังไม่ได้ตัดนะ มีใครดูอยู่ถามมาหน่อยก็ได้ คุยมานิดหนึ่งหรือว่าตั้งใจดูกัน
มีสมาธิกันมากเลย
อ่านักเรียนคราวนี้ดูชัดๆนะ นี่คือผมด้านบนที่เราแบ่งไปใช่ป่ะ เห็นไหม
อ่า
มันมีความต่างเยอะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าผมต้องการให้มีความยาวผมไม่อยากให้สั้น
อืม
เราตัดออกแค่นิดนึง
อืม
แต่ถ้าลูกค้าต้องการอยากให้มันสั้นโดยการเชื่อมต่อกันเห็นไหมมีความต่างเห็นป่ะ
อืม
อ่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอาจารย์บอกว่า ตัดให้มันเชื่อมต่อกันนะ ว่าด้วยเรื่องของตรงกลางด้านบนเนาะจากด้านด้านหน้า ซ้ายซ้ายแล้วขวาขวาตำแหน่งนี้แหละที่จะเป็นขวาเห็นป่ะล่ะ
อืม
เห็นไหมเห็นสองไหมเห็นสองกับสามที่มันเชื่อมต่อกันมันไม่เชื่อมต่อกันเข้าใจความหมายไหม
อ่า อ่าเข้าใจครับ
เห็นไหมไม่เชื่อมต่อกันแต่ถ้าเราจะตัดให้มันเชื่อมต่อกันมันจะสั้นเกินไปนี่คือตัวอย่างนะ อ่าคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาดูความเหมาะสมว่าลูกค้าเขาต้องการอยากจะให้มันให้มันสั้นแล้วมันเชื่อมต่อกันไหม อ่าคราวนี้กลับมาดูด้านหลัง ด้านหลังพอเราปล่อยผมส่วนที่สาม ลงมาแล้วแล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าสองกับสามมันเชื่อมต่อกันมากน้อยแค่ไหน เห็นไหม
อ่า
เห็นปะ
เห็นครับ
เก้าสิบ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้า
ร้อยแปดสิบ
ดึงออกมาเก้าสิบเคลียร์ไป ช่อเดียวกัน
อ่า
ช่อเดียวกัน
ชมอยู่นะคะอาจารย์
ขอบคุณนะครับ
ครับเห็นอยู่ครับ
เห็น guideline ไหม
เห็นครับ
เห็น guideline ไหมเห็น guideline ไหมเอาหวีอุตส่าห์เอาหวีบังให้
เห็นครับ
นี่คือผมส่วนที่สามด้านบนที่เราปล่อยลงมาเห็นไหม แล้วเห็นผมที่มันสั้นๆไหมนี่คือส่วนที่สองเชื่อมต่อกัน
เห็นครับ
เห็น guideline ที่ตัดไหม
เห็นครับ เก้าสิบ สามห้า
อาจารย์ครับ ขอกำลังใจให้ช่างที่ยังไม่ค่อยเก่ง
ครับ
หรือช่างที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ทางอาชีพ ช่างตัดผมหน่อยครับ อวยพรให้ทีครับ
อ๋อโอเค ในความเป็นจริงแล้วนะตั้งใจทำงานให้มันดีพอแค่นี้ แล้วก็ ค่อยๆเรียนรู้ คุณไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดได้ นี่คือเรื่องจริงคุณจะต้องมีประสบการณ์ แต่การที่คุณจะต้องใช้ประสบการณ์จะต้องมีความอดทนไว้ก่อนอันดับแรกอดทนเยอะๆไม่ต้องท้อค่อยๆศึกษาไปทำในสิ่งที่คุณเรียนทำให้ดีแล้วเดี๋ยวต่อยอดได้เอง นะเป็นกำลังใจทุกคนนี่แหละอ่ะ นี่คือเห็นไหม ด้านหลังจะสมมุติเท่ากันแล้ว
อือฮึ
ข้างบนผมจะไม่ตัด ผมจะปล่อยไปก่อน โอเคนะ
เนี่ย
อ่ะไปแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
กดเลย